Where we going?
To the woods. To adventure. To adventure.
โอเคหลังบ้านนะ
What are we going to find?
I'm gonna find a treasure. And I'm gonna find geeky milk.
เดี๋ยวพาชมป่าหลังบ้านกันนะคะ อันนี้นะคะ ไปกันค่ะ
Good.
เอาเครื่องมือเผื่อไปตัดต้นไม้ด้วยนะ
Oh.
โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ ตัดลงไปเลย โอเคค่ะ ไป สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะเกดจะพาทัวร์หลังบ้านเกดนะคะ หลังบ้านเกดไปเนี่ยก็จะเป็นป่าอีกนะคะ ป่านี้ก็อยู่ในพื้นที่ของเราอะนะคะ เนี่ยนะคะเราสามารถเดินได้นะคะเขาจะมีแบ่งเขตไว้แล้วนะคะ ว่าที่นี้ของใครอันนั้นของใครอะนะคะ โดยแบ่งโดยใช้หินนั่นนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาเข้าป่ากันเลยนะคะ
Move away, that's a big one. This is so cool. That's so funny too. Wow, this is a big one. Yeah. Oh, I can't do it.
ค่ะพ่อบ้านเราก็เอากรรไกรตัดกิ่งมาด้วยนะคะ ไว้เปิดทางอะนะคะ เราก็ไม่ได้เข้ามากันบ่อยนะคะ อย่างน้อยก็ประมาณปีละครั้งอะนะคะ เนี่ยค่ะด้านหลังบ้านอะนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงป่าตรงนี้นะคะ ประมาณ2 เอเคอร์นะคะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ปลูกอะไรอะนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นป่าแบบปล่อยเอาไว้อะนะคะ ก็ถ้าตัดกิ่งเล็กๆก็น่าจะเปิดทางเล่นพวก dirt bike ถ้าบอกว่าหน้าหนาวเนี่ย ถ้าคนมีป่าแบบนี้นะคะ เขาก็จะขับพวก snowmobile กันนะคะ เนี่ยนะคะ แต่ก็ต้องทำที่เกลี่ยทางกันก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเข้าป่ากันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ
Yeah, you like this? We like a way far here.
There's mosquitoes everywhere.
I don't think mosquito didn't bite me.
เบาๆโนอาล้ม
And the mosquito didn't bite me.
No?
He don't bite me. Oh my god. There's a secret tunnel.
Yeah, we could dig all this up
<laughs>
with a bulldozer and an excavator.
This is super dry. You don't see it.
Dead.
It's super dry. It's super dry, Liam?
แหมเดินไปเดินมานะคะ ยุงกัดนะคะ ยุงเยอะนะคะ เกดก็ไม่ได้ฉีดสเปรย์กันยุงกันมานะคะ ที่นี่นะคะ หินเยอะมากนะคะ แหล่งนี้นะคะขึ้นชื่อกับเรื่องหินแกรนิตเลยนะคะ รัฐที่เกดอยู่เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เพื่อนๆเขาว่าฝนกำลังจะมานะคะ อีก10นาทีนะ เกดก็ไม่แน่ใจนะคะ เห็นแดดยังเปรี้ยงๆอยู่นะคะ เดินไปเดินมานะคะ เห็ดก็เยอะนะคะที่นี่นะคะ ด้านหลังป่าเนี่ยนะคะ เกดก็ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ไม่ถนัดนะคะ เรื่องเห็ดนะคะ ถ่ายได้อย่างเดียวนะคะนี่นะคะ หินก็เยอะมากนะคะ เวลาจะเจาะจะทำอะไรที่รัฐนิวแฮมป์เชอร์เนี่ยนะคะ ก็แบบว่าเจาะไปก็เจอหินนะคะ มีแต่หินนะคะ หินแบบเยอะมากนะคะ หินเบ้อเร่อเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เจอเห็ดอีกแล้วนะคะเนี่ยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อุ้ยไปกันตรงนู้นแล้วไม่รอเลย อุ้ยเจอเห็ดม่วง เหมือนในป่าตรงนู้น นี่นะคะข้างหลังบ้านเกดนะคะ ที่เป็นป่านะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่บ้านเกดด้วยนะคะ แล้วก็ประมาณ2 เอเคอร์นะคะในนี้นะคะ พื้นที่ที่ว่าไม่ได้ตั้งแต่หลังบ้านมานะคะ จนในป่าสุดทางเนี่ยนะคะ ประมาณ2 เอเคอร์นะคะ นี่ค่ะ ไปทางไหนเนี่ยลูก มาม่าไปทางไหนเนี่ย <laughs> ไปไม่ถูกเลย
Mama,
เดี๋ยวแป๊บนึง
look.
ต้องอ้อมมาด้านนี้ ไปไม่ได้
I'm done, Mama.
โอเค
I'm gonna go. So I don't want to get lost to see that.
อู้ big mushroom
Go that way, and I'm here. Come.
โอ้ย ไปยังไงเนี่ย โนอา โอ้ย ครึ่งทางยัง เจอเห็ด เจอเห็ด เจอเห็ดสีแดง
Mama, Mama, guess what?
Rock wall over here.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้
There's a rock wall down here. This is all ours. And over this way too.
rock อันนี้ ฝั่งของเราตรงไหนมั้งเนี่ย rock wall ตรงไหน rock wall
Over here.
นั่นนะคะ เป็นเขตที่ของเรานะคะ ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวพ่อบ้านพาไปดูนะคะ
Hold on. How we gonna get out of this wood?
โอ้ย มองไม่เห็นตัวบ้านแล้วนะคะมาด้านหลังป่าเนี่ยมองไม่เห็นบ้านแล้วนะ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ
We get this inside that wood.
อือหือ ไหนลูก อ๋อ rock wall ตรงนั้นนะ
Yeah.
ตรงนี้นะคะ เป็นที่ของคนอื่นแล้วนะคะ หลังจากที่ กำแพง หินใช่ไหม อุ้ย ดูเห็ด
To separate the property.
เห็ดอะไรเนี่ยสีดำๆ
So now let's go this way and we can look at how big it is. I'll cut some branches down.
นี่ อันนี้หินนะคะ
เนี่ยนะคะหินนะคะเป็นกำแพงหินนะคะเนี่ยนะคะไกลๆตรงนั้นนะคะก็หลังจากกำแพงหินเนี่ยก็จะเป็นที่ของคนอื่นแล้วนะคะเพื่อนบ้านเกดด้านหลังนะคะก็ที่ประมาณ100กว่าเอเคอร์นะคะเขาก็จะยิงปืนนะเกดเคยถ่ายคลิปนะคะเสียงปืนนะคะถ่ายคลิปเสียงปืนนะดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะเขาก็ที่เขาเยอะนะคะเขาก็บอกว่ามีพื้นที่นะคะยิงปืนในป่านะคะแบบว่าอาจจะแบบว่า เล่นปืนอะไรเกดก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะเขาก็ที่เขาก็เยอะด้านหลังนะคะยิงกันตุ้มตามตุ้มตามนะคะบางวันน่ะนะคะ
What we could do is until we
ไปโนอา
A yellow mushroom and a white mushroom.
Yeah.
A white mushroom. A yellow mushroom too. I'm not scared. You don't need this. This is a lot of rock. Yeah, we can. Maybe I can move that. I can't even.
เลียมอย่าไปไกลลูกมาทางนี้ มาทางนี้เร็ว
Why are you not scared of it? That was not scared. That was not scared though.
โอ้ยฝนตกแล้วค่ะ จะอ้อมมาอีกทางหนึ่งนะคะเนี่ย กลับอีกด้านหนึ่ง นู้นไปไกลๆก็ตรงนู้นนะคะ ก็ยังเป็นที่ของเรานะตรงนู้นนะคะถ้ายังไม่เห็นร็อกนะ โอ้ อ้าวไป เดิน เดินกันดีๆ โนอา be careful ลูก <laughs> ฝนมา ฝนมา ไปเร็วฝนมาเร็วฝนมาเร็ว
We like rock.
No, not. Let's go this way.
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เดินได้ไหมลูก Careful.
I'm not scared.
You're not scared?
I'm not scared that
อืม
thing. There's so many mosquitoes.
นู่นทางนู้นก็ที่เรานะคะ ตรงนู้นนะไปไกลๆนะ
We made it back to our path.
What?
I think this is our path.
Are we going home here? Mama,
อืม
Dad, are we going home here?
Yeah.
Yeah. You ready to go back to home? No, she's away. Yeah, over here is home,
โอ้เห็ดเห็ดเห็ด
over here is home too.
เห็ด อุ้ยนี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ย ใหญ่มาก
Dada, I see our umbrella.
ใหญ่มากอันนี้
The big red.
นู่นก็เห็ด
We go to the umbrella.
โอ้นี่ก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้
We go to umbrella back.
ไปกันแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว กลับบ้านทางนี้ โอ้ย เห็น โอ้ย ปีหนึ่งเข้ามาทีนะคะเนี่ย เห็นรถแล้ว เห็นรถแล้ว
Rain is coming.
โอเคค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยใน
But we in the dark one.
อเมริกาแม่ลูก 2ด้วยนะคะ
Yeah, no rain. No.
เห็นรถแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ
จริงๆอะไปทางหลังบ้านตรงสนามหญ้าก็ได้นะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
ต้องไปทางนู้นนะ สนามหลังบ้านนะคะ ตรงนู้นนะ เกดไม่ได้กลับทางนู้นนะ เกดกลับทางเดิม อ้อมมาทางเดิม ไป
Mama's car. Can I be Mama's car?
เรากลับมาวนมาทางเข้าทางเดิมนะคะ
Rain, rain.
อู้ยุงเยอะ ยุงทั้งนั้นเลย
This way we need to go to
ไปเร็ว
half right there.
Yeah, the first path.
วันหลังค่อยมาใหม่นะคะ ฝนตก ค่อยไปตัดอีกทางหนึ่ง
We made it. Let's go. The path is here. We need to go here.
อ้าว กลับมาทางเดิม โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ